สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย กิฟฟารีน วุฒิศักดิ์คลินิก
นักร้องเสียงดีที่ครบเครื่องที่สุด สัปดาห์ที่ 1 คุณเมย์ สัปดาห์ที่ 2 คุณน้ำ สัปดาห์ที่ 3 คุณนัท สัปดาห์ที่ 4 คุณปาร์ค
หรือว่าสุขใจ
สัปดาห์ที่ 5 คุณหลุย สัปดาห์ที่ 6 คุณดาว สัปดาห์ที่ 7 คุณเบิร์ต สัปดาห์ที่ 8 คุณเล้ง สัปดาห์ที่ 9 คุณสปาย สัปดาห์ที่ 10 คุณแก้ว และผู้ชนะร้องสู้ไฟประจำสัปดาห์ที่ 11 จะเป็นใคร
ของสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมนี่ก็คือร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand Presented by K-Bank นี่เป็นเวทีที่ใหญ่คุณผู้ชม แต่มันไม่ใหญ่พอสำหรับนักร้องทั้ง 7 มันใหญ่พอสำหรับนักร้องที่ครบเครื่องที่สุด เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้จาก 7 เราเหลือเพียงแค่ 2 แล้ว นี่คือนักร้อง2คนที่วันนี้ยังไม่ได้ยืนสู้ไฟสีแดงเลย รอบชิงของเราขอเสียงกับคุณก้อยและคุณแตงกวา สมศักดิ์ศรีมาก วันนี้คุณทำได้ดีมาก ในรอบนี้ครับ กรรมการผม ไม่สามารถที่ช่วยใครได้เลย แต่คุณผู้ชมทางบ้านคุณยังมีสิทธิ์นั้นอยู่นะครับ รักใครชอบใคร สามารถโหวตกลับเข้ามาได้ เข้าไปที่นี่ครับ www.facebook.com/kylsthailand สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย นักร้องท่านใดที่ได้รับคะแนนโหวตกลับสูงที่สุด เราจะดึงเขากลับเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศสัปดาห์สุดท้ายแน่นอน เขายังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่มูลค่ามากกว่า 4,500,000 บาท โหวตกันเยอะๆ หลังจากรายการนี้คุณมีเวลาเพียงแค่1 สัปดาห์เท่านั้น เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องประกาศเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ในช่วงร้องสู้ไฟ เพลงนั้นก็คือ เพียงกระซิบ ต้องให้พี่ปูเลยเนี่ยเสน่ห์ของเพลงนี้คืออะไรและใครควรจะเริ่มก่อน
ตอนนี้ผมเห็นสภาพน้องๆแล้วรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นแน่ๆตื่นเต้นแน่ๆแต่เพลงนี้เป็นเพลงสนุกนะครับซึ่งเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงประจำตัวของ Blackhead เลยก็ว่าได้อยากเห็นความสนุกนะครับจากเพลงเพลงนี้
ใครจะเริ่มก่อนดีครับ
น้องก้อยเริ่มก่อนกว่า
คุณก้อยครับ คุณก้อย เวลา 30 วินาทีของคุณ เริ่มครับ
ล็อกมากก็คงไม่ใช่เราอะเนาะไฟที่เรามีอยู่ในตัวจะงัดออกมาให้หมด
ยากหนักแน่นแข็งแรงต้องบอกเลยว่าถอดส้นสูงได้ก็จะทำค่ะ
เพียงกระซิบ ร้องสู้ไฟ
เพียงกระซิบบอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนวอน รอยความรักเกินกว่าจะทน และจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักรอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้จนชีวาย หากความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แลกคราน ช้ำชอกกว่าใคร รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำ ทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักรอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้จนชีพวาย หากความรักชื่นยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกลานช้ำชอกกว่าใคร รักระมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำ ทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักรอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้จนชีวาย หากความรักฉัน ยังยืนแสนนานใจดวงนี้คงไม่แหลกลานช้ำชอกกว่าใคร ช้ำชอกกว่าใคร ช้ำชอกกว่าใคร ช้ำช กว่าใคร กว่าใคร
สมศักดิ์ศรีครับมวยคู่สุดท้ายในช่วงร้องสู้ไฟของเรานั่นเอง อ้าย ขนลุกเลยนะขนลุกเลยนะ พี่ใหม่พี่ปูรู้สึกไงบ้างกับ performance สุดท้ายของน้องๆทั้งคู่ครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าน้องแตงกวาแบบว่าร่างบางตัวเล็กหน้าเป็นคุณปอยกับน้องมินพิชยานะคะแต่ช่วงแกกระโดดนี่แบบว่าฉันไม่ได้ห่วงอะไรแล้วนะคะพี่ชอบเหมือนสู้ตายนะคะคุณก้อยนี่ไม่ต้องพูดแก professional อยู่แล้วนะคะโอ้โหมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงลูกเล่นนะคะน้องแกก็ไม่น้อยหน้ากันก็ภูมิใจนะที่ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้นะคะได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการร้องสู้ไฟและไม่ว่าใครจะได้ใครจะเสียยังไงวันนี้แค่จุดเริ่มต้นของคุณเท่านั้นเองคุณยังมีอาทิตย์สุดท้ายที่คุณจะต้องไปฟันฝ่านะคะแล้วการที่ใครไม่ได้คุณร้องดีมากนายแน่มากที่นายมายืนได้ถึงทุกวันนี้และไม่ต้องห่วงนะคะคุณต้องถูกโหวตกลับมาแน่นะคะพี่ใหม่ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะใครได้ก็คือกันลูกเต็มที่
พี่ปูบ้างเพลงของพี่ปูเลยเป็นไงครับตามที่ต้องการไหมสนุกสนาน energy เยอะสูง
ใช่สนุกสนานตามที่ต้องการครับก็คืออยากเห็นอะไรก็ได้เห็นฮะเพียงแต่ว่ามันมีจุดตกใจอยู่นิดนึง <laughs> จดจำไว้จนชีพวายจุดตกใจอยู่ที่น้องแตงกวาสะดุ้งเฮือกเลยทันที
สะดุ้งอยู่ด้วยกัน ครับ
ว่าน้องแตงกวาร้องว่าอะไรเย่โอ้โห
เย่ครับเย่
ขึ้นมาตอนเย่นี่ตกใจมากๆแต่ว่า ก็อย่างที่พี่ใหม่บอกเหมือนกันนะครับว่าโดยบุคลิกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นบอบบางเนอะหวานๆแต่เมื่อกี้พอน้องก้อยเขาสาดมานี่สู้ตายเหมือนกัน
โอ้โหแกวิญญาณเข้าสิงเลยตอนนั้นแกต้องมาแล้ว
เข้าสิงทันที
เจ้าเข้าเลยนะครับ
เจ้าเขาเลย
ค่ะ
เอาเลยครับ ช่วงเวลาสนุกสนานของเรานะครับมันผ่านไปเร็วเหลือเกินตอนนี้ถึงเวลากลับมารุ้นระทึกใจกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้ เพื่อนๆในห้องส่งของเรา300ชีวิตโหวตเข้ามาแล้ว แล้วคะแนนก็เป็นเอกฉันท์เช่นกัน แชมเปี้ยนประจำสัปดาห์นี้สำหรับร้องสู้ไฟคือคุณ คุณก้อยครับ ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งเลยคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้วันนี้ไม่ได้ยืนสู้ไฟสีแดงแม้แต่ครั้งเดียวและทุก performance ของเขาเราเห็นเลยสามารถที่จะดึงคนดูในห้องส่งให้ลุกขึ้นมา dance ลุกขึ้นมาสู่กับเพลงเขาได้นี่เลยครับสมศักดิ์ศรีสำหรับนักร้องที่ครบเครื่องที่สุดวันนี้ผมและทีมงานคงต้องจากลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ได้ที่เดิมเวลาเดิมนี่คือร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand สนับสนุนโดย K-Bank สวัสดีครับ
ห้ามพลาดสัปดาห์หน้ากับการเฟ้นหาผู้ชนะในสัปดาห์สุดท้าย และพบกับกรรมการพิเศษ Queens of Dance คริสติน่าอากิล่าแล้วเจอกันร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand
Keep your light shining.